สวัสดีทุกๆ ท่านครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอให้รวยรวยรวย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะครับ อ่ะนะครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้มีรูปภาพนะครับสองรูปมาแบ่งนะครับ มีรูปภาพสองรูปมาแบ่งให้ทุกๆ ท่านนะครับ ใครสนใจรูปไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับรูปภาพนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ สำหรับรูปภาพนะครับ วันนี้นะครับมีมาแบ่งนะครับ มีมาแบ่งไม่เยอะนะครับ มีมาแบ่งแค่หนึ่งรูปนะครับ มีมาแบ่งแค่หนึ่งรูปเนาะนะครับ สำหรับรูปภาพนะครับ ก็ทุกท่านอยากถามนะครับ นี่นะครับ รูปภาพหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ รูปหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับ นี่นะครับ ปั๊มตราวัดรอยจารนะครับ สองฝั่งนะครับ ลายเซ็นนะครับ หลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ สร้างแค่ 100 แผ่นเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สร้างแค่ 100 แผ่นเท่านั้นนะครับ จัดสร้างแค่ 100 แผ่นนะครับ ให้สิทธิ์คนละ 1 แผ่นนะครับ ฉะนั้นนะครับ คือหมดแล้วนะครับ ที่วัดไม่มีแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขนาดนะครับ 30 นะครับ ความกว้าง 30 นะครับ ความยาว 45 นะครับ ความยาว 45 นะครับ ก็น่าจะประมาณใส่กรอบเหมือนแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใส่กรอบแบบนี้นะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับ พร้อมกรอบเนี่ยนะครับ นี่นะครับ จะขนาดเท่ากันเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ใส่กรอบไว้นะครับ นี่นะครับ ฉะนั้นมีมาหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็รูปหลวงปู่หงส์นะครับ รูปหลวงปู่หงส์นะครับ รูปหลวงปู่หงส์นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ รูปหลวงปู่หงส์พร้อมตราวัดนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้นี่นะครับ ปั๊มตราวัดอย่างดีของแท้นะครับ รูปนี้นี่นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ต้องการนะครับ รูปภาพนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มีแค่หนึ่งรูปเท่านั้นนะครับ กับผมมีแค่หนึ่งรูปนะครับ ที่วัดจัดสร้างแค่ 100 รูปนะครับ ที่วัดจัดสร้างแค่ 100 รูปนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอบคุณครับ